ครับวันนี้พามาดูต้นบัวสันโดษนะครับ แล้วก็ต้นนางอั้วตีนกบนะครับเห็นไหมครับนี่ ปกติถ้าเป็นหน้าแล้ง บัวสันโดษของเขาก็จะ อยู่ที่ใต้ดินนะครับเห็นไหมครับ พอช่วงหน้าฝนเขาก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับ แตกยอดออกใบขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ หาดูได้ยากนะครับ ต้นนางอั้วตีนกบครับเห็นไหมครับ นี่เป็นกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งนะครับ ความสวย ก็พอๆกับรองเท้านาลีนะครับเห็นไหมครับ จะขึ้นอยู่กับที่ชื้นๆนะครับ ตรงที่ดินที่อุ้มน้ำนะครับ ที่มีตะไคร่น้ำขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนางอั้วครับ ไม้ประเภทนี้ถ้าเขาขึ้นก็จะเป็นกลุ่มนะครับเห็นไหมครับ นี่ตอนนี้จะพามาดูดอกมันครับเห็นไหม เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งนะครับ หน้าแล้งเขาก็จะลงไปอยู่ที่หัวของเขานะครับ พอช่วงหน้าฝนเขาจะแตกยอดออกใบดอกดอกแบบนี้นะครับ